มาละจ้า ม้านำโชค เณรน้อยซื้อหวยยังโยม ฟ้าวเบิ่งก่อนตกรถเด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้า แอดมินก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค แนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม เอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยม ทะเลใจ คนใจรัก แล้วก็แนวทางเลขเด็ดม้านำโชคเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟัง แอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้า ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้า เริ่มต้นกันที่แนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมกันก่อนเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทย 1 ตุลาคม 2565 ชุด 3 โตที่ให้ก็คือ 914 142 ต่อด้วยแนวทางชุด 2 โตบนล่าง 14 42 และ 28 เด้อจ้ะ 914 142 14 42 และ 28 แคปไว้เบิ่ง จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดใส่กระดาษเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า แนวทางลอตเตอรี่ 1 ตุลาคม ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของทะเลใจเนาะจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมเนาะจ้า ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็เน้นให้ 23 นะพี่น้องเด้อ โตเน้น 23 ต่อด้วย 20 25 ต่อด้วยโตกัน 35 85 และ 28 เด้อจ้ะ ต่อด้วยแนวทางชุด 3 โต 723 725 823 825 งวดนี้ก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 2 กับหลัก 3 เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของทะเลใจเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของคนใจรักเนาะจ้ะ รัฐบาลไทย 1 ตุลาคม ชุด 3 โตที่ให้ก็คือ 648 164 และ 141 648 164 และ 141 เนาะจ้ะ ต่อด้วยแนวทางชุด 2 โตเนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้ให้ 36 38 31 46 41 48 และ 68 เด้อพี่น้องเด้อ แนวทาง 2 ตัวบน 36 38 31 46 41 48 และ 68 ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่าง เพิ่นก็ได้ให้ 58 50 และ 54 เด้อจ้ะ 58 50 และ 54 แนวทาง 2 ตัวล่างคนใจรักจัดไปเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของม้านำโชคเนาะจ้ะ รัฐบาลไทย 1 ตุลาคมเนาะพี่น้อง สามตัวบนเนาะจ้ะ ให้ตัวเลขมาที่หลัก 6 หลัก 4 หลัก 3 จับคู่ได้สามตัวเม็ดเดียวคือ 643 436 และ 346 เด้อพี่น้อง 643 436 และ 346 ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่าง ให้ตัวเด่นมาที่หลัก 7 หลัก 1 แล้วก็หลัก 4 จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้แก่ตัวเลข 71 14 และ 47 เด้อจ้ะ 71 14 และ 47 แนวทางม้านำโชค แคปไว้เบิ่ง จดไว้เบิ่งกันเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยม ทะเลใจ คนใจรัก และแนวทางม้านำโชค จดไว้เบิ่ง แคปเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า เอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะ ทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะ ซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆ ปังๆ มั่นๆ กันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ แล้วจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า